รู้ไหมว่าครั้งหนึ่งอีสานเคยถูกเรียกรวมๆว่ามณฑลลาว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคำว่าลาว ทั้งที่ทุกวันนี้ก็เป็นดินแดนไทยแท้ๆแอดจะพาไปรื้อความทรงจำที่อาจไม่มีในตำรา ว่าทำไมรัฐบาลสยามต้องจัดระบบมณฑลในภาคอีสาน และทำไมต้องตั้งชื่อว่าลาวถึง3มณฑลก่อนจะถึงคำว่าจังหวัดที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้แอดอยากให้เราย้อนกลับไปเมื่อเกือบ150 ปีก่อน ยุครัชกาลที่ 5 ที่อีสานยังเป็นดินแดนห่างไกลเต็มไปด้วยอิทธิพลของเจ้าผู้ครองนครท้องถิ่น พูดง่ายๆก็คือ รัฐบาลสยามตอนนั้นยังคุมไม่ค่อยจะอยู่ส่งขุนนางไปประจำการทีไรก็มักเป็นภารกิจพิเศษ เช่น เก็บส่วย หรือไปห้ามศึกพี่น้องตีกันเอง แต่พอถึงช่วงพุทธศักราช 2433 รัฐสยามตัดสินใจเอาจริง จัดระเบียบใหม่หมดเลยฮะ ตั้งเป็นหัวเมืองลาว ทั้ง 4 แบ่งโซนให้ข้าราชการจากกรุงเทพเป็นผู้ควบคุมโดยตรง ก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นมณฑลที่มีเจ้านายระดับสูงลงมานั่งเป็นข้าหลวงต่างพระองค์ ผลก็คือเราได้มณฑลลาว ทั้ง3มณฑลใหญ่ที่กลายเป็นต้นแบบการรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่กรุงเทพแบบเบ็ดเสร็จ มณฑลลาวกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองนครราชสีมา มีเมืองในสังกัด3เมืองคือ นครราชสีมา ชัยภูมิ และบุรีรัมย์ เจ้านายที่มาควบคุมคือกรมหมื่นสรรพสิทธิประสงค์ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลนครราชสีมา ส่วนมณฑลลาวพวนเดิมตั้งที่หนองคาย ก่อนย้ายมาบ้านหมากแข้ง และกลายเป็นเมืองอุดรธานี มีเมืองในสังกัด 6 เมืองคือ อุดรธานี ขอนแก่น นครพนม สกลนคร เลย และหนองคาย เจ้านายที่รับผิดชอบคือกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลอุดร และสุดท้ายมณฑลลาวกาว ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองอุบลราชธานี มีเมืองในสังกัด 7 เมืองคือ อุบลราชธานี จำปาสัก ศรีสะเกษ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ เจ้านายที่มาควบคุมคือกรมหลวงพิชิตปรีชากร และต่อมาเป็นกรมขุนสรรพสิทธิประสงค์ ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลอีสาน แล้วทำไมต้องเรียกว่าลาว แอดจะขออธิบายตรงนี้เลยว่าไม่ใช่การดูถูกหรือแบ่งแยกนะฮะ แต่เป็นการเรียกตามบริบทยุคนั้นที่คนในแถบนี้พูดภาษาลาว ใช้วัฒนธรรมคล้ายกับลาว และอยู่ใกล้แม่น้ำโขงทำให้ราชสำนักสยามใช้คำว่าลาว เพื่อจำแนกจากหัวเมืองอื่น เช่น หัวเมืองมาลายู หรือหัวเมืองเหนือ และชื่อมณฑลลาวทั้ง3นี่แหละที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่ารัฐสยามกำลังรวมศูนย์อำนาจอย่างเป็นระบบเป็นครั้งแรกในอีสาน จนถึงปีพุทธศักราช 2456 คำว่าเมืองก็ถูกเปลี่ยนเป็นจังหวัดอย่างเป็นทางการ เราจึงมีจังหวัดอีสานตามแบบที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน นี่คือการเปลี่ยนโครงสร้างที่ดูเหมือนเรื่องราชการแห้งๆ แต่จริงๆ แล้วมันคือการวางหมากครั้งใหญ่ของสยามที่เปลี่ยนชีวิตชาวอีสานไปตลอดกาล ใครเคยได้ยินชื่อมณฑลลาวมาก่อนบ้าง หรือเพิ่งเคยรู้ว่าจังหวัดที่ตัวเองอยู่เคยอยู่ภายใต้ชื่อแบบนี้ ลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อย